สวัสดีค่ะ กลับมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยในช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 26 พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม ฝนหนักถึงหนักมากนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ เขียนคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมกำลังอ่อน พาดผ่านบริเวณประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนมค่ะ ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ส่วนภาคอื่นๆนะคะ ภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสาครค่ะ ส่วนที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลนะคะ ส่วนมากฝนก็อยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ และในช่วงวันที่ 27-31 พฤษภาคมค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงด้วยค่ะ โดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนก็มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย